ตอนนี้แม่รักก็พามาชม ทานตะวันหรือต้นหรือสวนทานตะวันอยู่หน้าแขวงการทางนะคะกำลังออกดอกสวยมากเลยค่ะ สวยกำลังดอก หน้ายังไม่ก้มหน้า ละมีแค่บางต้นบางดอกเท่านั้นที่เขาก้มหน้าแล้ว ดอกที่ก้มหน้านั้นหมายถึงเขา มีเมล็ด เยอะและก็แก่จัดแล้วนะคะ เขาก็เลยหนักมันหนักมันก็เลยก้มหน้าลงนะคะ ที่เขาก้มหน้านะ ดูสวยมากเลยค่ะ แม่รักก็อยากจะมีภาพเกี่ยวกับในสวนทานตะวันด้วยนะคะก็เลยเซลฟี่ตัวเองกับสวนทานตะวันนะคะ สวยมากนะคะ อยู่ในแขวงการทางนะคะตอนนี้ นะคะข้างหลังแม่รักนั้นจะเห็นป้ายนะคะป้ายสำนักงานคือป้ายป้ายแขวนกลางทางทางนะคะ นอกจากดอกทานตะวันแล้วก็ยังมีดอกดาวเรืองด้วยนะคะ รอบๆเสาธงนะคะสวยมากเลยมองไปนะคะ เป็นสีเหลืองมากสีเหลืองสวยมาก นะคะ อ่านั่นคือสำนักงานของแขวงการทางเขตที่หนึ่งนะคะ แขวงการทางสกลนครที่หนึ่งนะคะ เพราะนั้นเขาปลูกไว้ข้างหน้าสำนักงานนะคะจะดูแล้วสวยมากเลยค่ะ สวยงามมากนะคะ ดาวเรืองด้วยนะคะดาวเรืองก็สวยค่ะ อันนี้มาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้เพื่อนได้ชมความสวยงามนะคะตัวนี้ ของดอกทานตะวันนี้นะคะเพิ่งเห็นปีนี้นะคะที่แขวงการทางเขาปลูกนะคะ เมื่อก่อนก็ไม่เคยเห็นค่ะ ให้เพื่อนๆชมความสวยงามของทานตะวันนะคะ เสียดายอย่างเดียวว่าแดดไม่จ้านะคะถ้าแดดจ้านี่ สีจะสดใสกว่านี้นะคะ เพราะตอนนี้มันอากาศวันนี้อากาศมันครึ้ม สีของทานตะวันอาจจะไม่สว่างสดใสเท่าไหร่นะคะ ดอกทานตะวันดอกใหญ่มากเลยค่ะใหญ่กว่าหน้าคนอีกนะคะ
เอาถ่ายให้แหน่
ลืมนะว่าภาษาใกล้ๆกันก็มีสวนดาวเรืองนะคะ ที่แม่รักบอกว่ารอบหนึ่งแล้วว่ามัน อยู่รอบๆเสาธงนะคะ รอบๆหน้าเสาธงเราปลูกไว้สวยมากเลยนะคะ เป็นแนวเป็นแนวครึ่งวงกลมสวยงามมากนะคะ นี่คือดอกดาวเรืองนะคะ และมันก็อยู่ใกล้กันกับดอกทานตะวันก็เลยทำให้เป็นสีเหลืองไปด้วยกันหมดเลยนะคะ สวยมาก อันนี้คือสำนักงานแขวงสกลนครนะคะ แขวงทางหลวงสกลนครที่หนึ่งนะคะ ทำให้บริเวณนี้สดชื่น ใครเข้ามาก็รู้สึกจะสดชื่นไปด้วยนะคะนั่นก็เป็น อาคารสำนักงานของเขตการทางนะคะ ของสกลนคร อยู่ในบริเวณเดียวกันนะคะ ตึกสีส้มๆนะคะ ตรงนี้เป็น อีกจุดหนึ่งของสกลนครนะคะ อยู่ข้างๆแขวงการทางนะคะ และตรงแล้วก็จะมีท้องฟ้าจำลองที่โรงเรียนต่างๆ หรือโรงเรียนที่อยู่ใกล้เคียงนะมักจะพานักเรียนมา เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ เป็นท้องฟ้าจำลองตรงนี้นะคะ ข้างในท้องฟ้าจำลองก็จะมี อะไรมากมายให้ดูนะคะ เกี่ยวกับดวงดาวอะไรเงี้ยนะคะ ส่วนมากจะเป็นโรงเรียนที่พานักเรียนมาเป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ตรงจุดนี้ แม่รักขอจบคลิป ทุ่งทานตะวันของแขวงการทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้านะคะ จะพาไปเที่ยวที่ต่างๆที่สวยๆงามๆนะคะ แล้วก็จะแนะนำสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นในสกลนครไว้ด้วยนะคะ ขอให้ติดตามแม่รักด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ